วัยสิบแปดปีครับเขตตะวัน ครับฟอร์มหลังนี่โอ้สดใสครับพี่อาลี ชนะน็อกสองครั้งรวดครับ ชนะเพชรฟ้าลั่นบาทุ่งเขาหลวง ชนะ มนขาวสอชัยเจริญครับ ในขณะที่มุมน้ำเงินครับสิงห์เสน่ห์ กกมลเนตรนักชกรุ่นพี่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ครับ ฟอร์มหลังก็สดไม่แพ้กันครับสองไฟต์ชนะรวดเช่นเดียวกัน
แล้วก็เป็นการชนะน็อกทั้งสองไฟเลย
เอาละครับโอ้สกอร์ต่ำแบบนี้
เรียกว่า
เดี๋ยวก็รู้ว่าหล่นไม่หล่นนับไม่นับกับไฟต์นี้
ก็ต้องจับตาดูให้ดีๆแล้วครับคู่นี้ใครจะพลาดโดนของใครก่อนเพราะสองฟอร์มหลังของทั้งคู่นั้น
<laughs>
ชนะน็อกด้วยกันมาเลยนะครับเอามาดูกันนะครับ ซ้ายกับขวาด้วยนะครับโอ้โหแบบนี้นี่ได้เห็นอะไรดีๆกันแน่นะครับใครจะชิงออกก่อนเท่านั้นแต่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับฝ่ายแดงขยับเข้าไปนะครับโอ้ท้าดวลตั้งแต่ต้นยกแบบนี้แล้วก็ ทิ้งซ้ายนี่ทิ้งทั้งหมัดเลยนะทิ้งทั้งตัวเลยนะครับเขตตะวัน
นี่ครับซ้ายกับขวาครับ วันนี้ ทางด้านสิงห์เสน่ห์ไม่กลัวศักดิ์ศรีครับเอาละครับมั่นใจว่าตัวเองก็มีดีมาสู้เหมือนกันโอ้ลูกนี้เตะวืดแล้วโดนฟรีคิกเต็มกลางหลังครับสิงห์เสน่ห์ เอาละครับ เริ่มต้นขึ้นมาก็เห็นของดีกันทันทีอ่าครับซ้ายกับขวาฟาดกันไปโอ้ยหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นใครโดนก่อน
นี่เพียงยกแรกนะครับโอ้โหแลกกันแบบนี้นะครับหนักๆแรงๆนะครับทั้งแข้งทั้งหมัด ออกแลกกันเลยนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับฉายแววแล้วนะครับว่าไม่น่าจะครบห้ายกแล้วครับมวยคู่นี้เบียดเข้าไป โอ้โห มามาหนักๆรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่ท้าดวลแล้วก็โต้หนักๆเลยครับ
นี่แหละครับแลกกันแบบนี้นี่ถ้าครบยกนี่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกครับพี่อาลี ออกมาแต่ละหมัดออกมาแต่ละอย่างนี่หวังผลตลอดครับ ไปดูกันต่อครับบนเวทีอ้าวซ้ายมาก่อนครับ เขตตะวัน สิงห์เสน่ห์ไม่ตกใจกลัวครับพยายามจ้วงหมัดเอาคืนเหมือนกัน
ดูว่าจะหนักแน่นกว่าด้วยนะครับเขตตะวันนี่ค่อยๆขยับเข้าไป สิงห์เสน่ห์ก็มีโต้เหมือนกัน ไม่ยอมนะครับเอาซ้ายกับขวานะครับซ้ายของเขตตะวันกับขวาของสิงห์เสน่ห์ ยืนกันใกล้ๆแลกกันแบบนี้นี่เพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ
วางโอ้ยแข้งขวาครับสิงห์เสน่ห์เตะเต็มชายโครงครับลูกนี้บังไม่ทันอ้าวคืนด้วยแข้งซ้ายครับเขตตะวัน ยอมไม่ได้ครับอ้าวทิ้งหมัดซ้ายมามาแล้วครับ มีหมัดมีศอกมาเติมครับเขตตะวันเอาละครับเขตตะวันเริ่มจะจับทางได้จิ้มซ้ายได้เอาครับบวกไปอีกโอ้โดนแล้วโอนเอ็นครับสิงห์เสน่ห์เอาแล้วครับยังไงครับหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นครับสิงห์เสน่ห์
จังหวะบวกหมัดกันนี่ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับดูดิว่าใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นแต่ว่าเขตตะวันนี่โอ้เริ่มจะหนักแรงนะครับแล้วก็เบียดติดตลอดสิงห์เสน่ห์ก็ไม่กลัวโอ้โหทิ้งด้วยหมัดขวานี่โต้คืนหนักๆเหมือนกันเอาละครับถือว่าต่างฝ่ายต่างโดนแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
เขตตะวัน นี่นะครับต่างฝ่ายโอ้ยเอียงครับสิงห์เสน่ห์โดนเข้าไปอ้าวเอียงไปเอียงมาเขตตะวันยังไงเช็คบินได้ไหมเช็คบิน ดูว่าจะเกมทั้งเกมยาวครับ เขตตะวันตะวันฮุกขวา สิงห์เสน่ห์ตอนนี้ฝืนคืนสติครับพยายามจิ้มคืนอ้าวเขตตะวันต่อยซ้ายแล้วล็อกในสู้โอ้เอาแล้วครับเขตตะวันเน้นทุกลูกครับตอนนี้
โดนเหมือนกันนะครับเขตตะวันก็โดนบวกเหมือนกันเอาเริ่มจะเดินช้าลงไปด้วยมาดูกันนะครับไม่รีบไม่ร้อนแล้วนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีเตะซ้ายหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆน่ากลัวสิงห์เสน่ห์ชกในเกมตั้งรับ นี่ครับโดนอีกแล้วนะครับช้าไม่ได้นะครับโอ้โห น่าจะนะครับแบบนี้นะครับขยับเข้าไปนะครับ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับยังไม่ออกนะครับสิงห์เสน่ห์ก็ชกกินเกมไปก่อนพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม เริ่มฉายแววให้เห็นแล้วนะครับโอ้โหยืนซดกำปั้นกันนะครับซ้ายกับขวานะครับจ้วงกันตรงๆนะครับเบียดเหมือนเดิมนะครับเริ่มจะเดินบ้างโอ้แทงเข้าไปหนักๆสิงห์เสน่ห์มาดูว่าเขตตะวันก็จะชิงเดินก่อนเอาแล้วครับเจาะยางแล้วก็มีหมัดมาดูวงในดูลูกขวางเบียดเข้าไปเอามีหมัดบวกด้วยครับ
นี่แหละครับยกนี้เขตตะวันมีศอกมาเติมครับ พยายามขวางแล้วฟันข้างล่างมีหันขาโอ้เรียกว่าโจมตีทุกระยะครับเขตตะวันสิงห์เสน่ห์แทงขวาได้มาแล้วครับมาสู้เหมือนกันบนเวทีนี่ศักดิ์ศรีพอกันครับซ้ายกับขวาเอาเขตตะวันเตะซ้ายสิงห์เสน่ห์คอยเตะบางคอยตั้งรับเอาจับในมามัดในสะพายแรงก็เสียบซ้ายครับเขตตะวัน
สิงห์เสน่ห์นี่ดูว่ามีลูกแทงซ้ายหนักๆแรงๆเหมือนกันนะครับเขตตะวันเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับเอาเบียดเข้าไปมัดเอาโอ้โหซ้ายยังออกได้แม่นออกได้เนียนแล้วครับ ดูว่าสิงห์เสน่ห์จะชิงเดินด้วยไม่กลัวแล้วเจาะยางเบียด หาดวลเหมือนกันแลกกันแบบนี้เอานี่แหละครับโอ้ ลำในตีวงในนี่ดูว่าสิงห์เสน่ห์ไม่เป็นรองเลยนะครับจังหวะกระทุ้งเข่านี้หนักๆแต่ว่าเขตตะวันเองเวลาไล่แขนได้ก็โต้คืนเหมือนกันครับ
นี่แหละครับเกาะในอยู่บนได้ครับเขตตะวัน ล็อกได้ก็เสียบซ้ายเสียบขวามาตรงๆครับอ้าวแล้วครับซ้ายมาอ้าว สิงห์เสน่ห์ยังไงครับ เขตตะวันสับศอกซ้าย สิงห์เสน่ห์ต้องยกบางตอนนี้อย่าไปลองของครับอ้าวเตะขวาเตะขวาพลันเดินดงจับในได้ครับเขตตะวันล็อกในได้อ้าวแล้วครับแม่ไปล็อกให้เขาตีครับเขตตะวันสิงห์เสน่ห์เริ่มจะเสียบซ้ายมามาแล้วอ้าวจังหวะเสียบเริ่มจะทำงานได้ครับสิงห์เสน่ห์
ดูว่าจังหวะเสียบของสิงห์เสน่ห์นี่อย่างที่บอกนะครับจังหวะแทงนี่แทงแรงๆแทงเจ็บนะครับเอาเขตตะวันโอ้ยเอาเริ่มจะแกว่งนะครับศอกเข้าไปเบียดเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ยมาอีกแล้วครับเม็ดนี้ไม่สนครับสิงห์เสน่ห์ต้องล็อกเอาไว้ก่อนไอ้ไม่ถนัดนี่กรรมการรับพินต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่และเกมก็เริ่มเดือดขึ้นตามลำดับโอ้นี่แหละครับลูกแทงโอ้แต่ว่าหน้านี่เปิดเหลือเกินนะครับเวลาแทงเข่า
นี่แหละครับโดนศอกแล้วออกการหน้าแงนหน้าหงายครับสิงห์เสน่ห์อ่าแก้ลำด้วยการสับด้วยการเสียบเข่าขวาครับสิงห์เสน่ห์แม่คู่นี้อาวุธทันกันครับคุณดีผมดีขวามาจากสิงห์เสน่ห์เขตตะวันยังไงครับแม่หยุดไปเฉยๆครับเขตตะวัน สิงห์เสน่ห์ได้ใจครับพยายามเดินเบียดเดินสู้เตะขวามา
โอ้โหโดนเข้าไปหนักๆก็ทำท่าจะแกว่งเหมือนกันนะครับเขตตะวัน เอาดูแล้วครับอยู่ที่ยืนระยะแล้วครับใครยืนระยะได้ดีกว่าก็น่าจะคว้าชัยแล้วครับเพราะต่างฝ่ายต่างโดนแล้วก็โดนเจ็บๆด้วยกันทั้งคู่ด้วย นี่นะครับโอ้ยเอาแล้วครับหมัดขวาทิ่มเข้าไปโดนแต่ก็ยังเดินอยู่ซ้ายกับขวาโอ้โห แลกกันแบบนี้นะครับนี่นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับที่อยู่ในแผนงานการสร้างชกแบบนี้แฟนมวยชอบนะครับโอ้แทงขวาเข้าไปถอยล่นแล้วเบียดเข้ามาโอ้โห เอาแล้วครับเดี๋ยวมา ผ่านมานี่โอ้โหแลกกันสนุกแฟนมวยชาวต่างชาตินี่ปรบมือกันรอบสนามเลยนะครับคู่นี้เอายกสามก็ยังเหมือนเดิมดูจังหวะขวางและแทงแทงได้ดีนะครับสิงห์เสน่ห์
โอ้โหนี่แหละครับเข่าของสิงห์เสน่ห์กับศอกของเขตตะวัน ซ้ายทั้งแถบครับเขตตะวันเอาเตะซ้ายเข้าไปเอาแล้วครับวางมาก่อนครับข้างซ้ายไปเรื่อยวางไปก่อนสิงห์เสน่ห์ยังโต้ไม่ได้ครับตอนนี้แม่ตกเป็นพ่อบุญรับไปอีกครั้งหนึ่งครับสิงห์เสน่ห์แต่มีกระโดดถีบอีก เอาละครับยังไงต่อครับสิงห์เสน่ห์หน้าสะบัดหน้าแงนหน้าหงายครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับโอ้ยกที่สองปลายยกนี่เขตตะวันทำท่าไม่ดีนะครับแต่ว่ายกนี้ออกมานี่ซ้าย ล้วนๆนะครับออกหนักๆหลายเม็ดแล้วครับอ้าว โดนครับโอ้โดนกระจับทำท่าจะย่อไปเหมือนกันเบียดเข้าหาเอาเอาอีกแล้วครับเกมจะพลิกอีกแล้วนะครับต้นยกนี่เป็นของเขตตะวันเอาเบียดเข้าไป ไอ้ โอ้ต้องล็อกเอาไว้ตีไม่ถนัดนะครับกรรมการละพินแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่แล้วก็ยังชิงเดินเหมือนเดิมนะครับโอ้ย
โอ้เอาละครับ
ที่หูนี่เริ่มจะหูฉีกนะครับ
นี่นะครับโอ้ยเขตตะวันสับศอกซ้ายสิงห์เสน่ห์เริ่มจะรับอีกครั้งหนึ่งอ้าวเสียบขวามาโอ้ลูกนี้โดนแล้วลอยตามเข่าแล้วครับเขตตะวันอ้าวสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าคู่ขี้ใกล้เคียงครับ เขตตะวันต่อยซ้ายสิงห์เสน่ห์พยายามสามารถเอาคืนนี่นะครับหมัดต้องแลกด้วยหมัดครับ
โอ้ ดูว่าสภาพตอนนี้นี่ดูไม่โอ้ยลูกสุดท้ายยุติการชกเลยนะ
นี่ถือว่าจวนเจียนตลอดสุดท้ายแล้วเป็น สิงห์เสน่ห์ครับแม่นยำกว่าครับโอ้โหช็อตเด็ด